สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเขามาคุยกันนะครับถึงการซื้องัว ออนไลน์นะครับยุค2000นี้เราควรสิมีแนวทางการปฏิบัติแบบใดนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปครับพ่อแม่พี่น้องครับเราสิบ่เว้าถึงบ่ได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับการซื้อขายงัวทางโลกออนไลน์นะครับค่อนข้างที่เป็นกระแสมาแรงนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาตามมาตลอดนะครับอย่างเช่นการโกงเงินมัดจำนะครับการได้งัวบ่ตรงตามสเปคนะครับ ข้อการประกันท้องแล้วมันบ่ท้องแบบนี้นะครับเราสิมี วิธีการ แก้ไขแบบใดนะครับเดี๋ยวเราสิมาคุยกันนะครับข้อหนึ่งเลยนะครับข้อแรกเลยนี่ นะครับการโกงเงินมัดจำนะครับผมเห็น การมัดจำงัวนะครับค่อนข้างที่จะหลายนะครับบางคน5,000บางคนเป็นหลายหมื่นนะครับจริงๆแล้วเราก็ต้องหาแนวทางแก้ไขนะครับว่าเราขอมัดจำแค่นี้ก่อนได้บ่นะครับอย่างน้อยๆสัก500สัก1,000นะครับเราก็มีข้อตกลงคันเขาเรื่องมากหลายกว่านี้ก็แสดงว่าเขามีนัยยะครับตัวนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ งัวอย่างเช่นงัวแม่ลูกราคาถูกๆจังซี่เขาจะลงนะครับตามราคาจริงเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณ 8-9 หมื่นแต่ว่าเขามาลงแค่65,000แม่ลูกเครื่องดำจังซี่นะครับ ผู้เห็นก็จะสนใจแล้วก็ฟ้าวโอนเงินมัดจำให้นะครับซึ่งตรงนี้มันสิเป็นช่องโหว่นะครับให้มิจฉาชีพหลอกเข้าได้นะครับแล้วก็เขาเอิ้นเงินมัดจำเนี่ยเทื่อละ 20,000 30,000 ซึ่งพ่อแม่พี่น้องบางคนอยากได้นะครับก็ โอนไปโดยความหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะครับที่บ่าวรุทธแนะนำเลยนะครับตัวนี้เฮาต้องชั่งใจเจ้าของก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับว่างัวราคา 65,000 ในมาตรฐานแค่นี้มันเป็นไปได้หลายปานใดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการสิมัดจำนะครับมัดจำงัวนะครับมัดจำเนี่ยเฮาคันเขาพอใจที่จะขายให้เฮานะครับเขาก็ต้องมัดจำเอิ้นบ่หลายครับคันเขา มีความจริงใจต่อกันนะครับว่าเขายินดีสิขายให้เฮานะครับแล้วก็โอนเงินมัดจำพอ หรือว่าเฮาสะดวกไปเบิ่งเฮาก็ขอไปเบิ่งก่อนนะครับถึงสิจ่าย หน้างานเลยหรือว่าจ่ายต่อหน้างัวเลยนะครับ หรือว่าเขาสะดวกมาส่งบวกค่ารถให้เขามาส่งเฮาจั่งจ่ายเงินเต็มแบบนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตง่ายๆว่างัวราคาถูกๆแล้วก็เอิ้นมัดจำหลายๆนะครับอันนี้คือช่องโหว่ให้มิจฉาชีพนะครับหลอกเอาเงินมัดจำของเฮานะครับแล้วก็ผ่านไปเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2นี่ก็คือ การประกันท้องนะครับ บ่าวรุทธสิเอ่ยถึงว่าการซื้อขายงัวนะครับจำเป็นอย่างที่สุดก็คือใบซื้อขายนะครับใบซื้อขายนี่มันสิมีหยังแหน่นะครับเฮาก็สิพ่วงไปเลยนะครับว่าให้เพิ่นเขียนให้เฮาว่า รับประกันตำหนิรับประกันท้องคันบ่ท้องเฮาสิคืนเงินบ่หรือว่าสิเอางัวมาคืนนะครับก็มีหมายเหตุต่อกันนะครับอันนี้เพื่ออิหยังนะครับเพราะว่างัวสมัยซุมื้อนี่นะครับผ่านไป2รอบ3รอบแล้วก็ยังกลับมาขึ้นคือเก่าปัญหาหลักๆก็คือว่างัวซุมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงด้วยหัวอาหารนะครับคือการกินมันอุดมสมบูรณ์ การท้องมันก็อาจจะยากแน่นะครับบางคือการสมน่ะมีการสมจริงนะครับอาจจะผ่านมารอบหนึ่งหรือ2รอบแต่ว่าเฮาไปเลี้ยงอยู่แล้วนะครับมันเกิดขึ้นเกิดหยังขึ้นมานี่นะครับเฮาก็ต้องมีข้อเรียกร้องตรงนี้ได้นะครับฉะนั้นนะครับใบซื้อขายก็คงสิจะเป็นสิ่งที่เฮาขาดบ่ได้อีกต่อไปนะครับเพราะว่างัวแม่หนึ่งที่เฮาซื้อมาคันเป็นงัวงามนะครับก็ราคา 7-8 หมื่นเป็นแสนก็มีครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาสิเชื่อได้จั่งใดว่ามันท้องอีหลีการตรวจท้องบ่มีนะครับ เฮาก็มีแต่สัญญาลมปากอย่างเดียวนะครับพอสิคืนแล้วมันคืนบ่ได้นะครับเพราะว่าคันงัวเป็นหมันมานะครับราคาเนี่ยมันก็ต้องตกลงแน่นอนงัวเป็นแสนราคาก็สิลดลงมาอยู่แค่ 6-7 หมื่นนะครับฝากข้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณานะครับอีกข้อนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับงัวนี่บ่ตรงตามสเปคนะครับคือ พ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจว่าโลกโซเชียลนะครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างได้นะครับอย่างเช่นสีนะครับสีเข้มสีอ่อนนะครับ เห็นในรูปถ่ายนี่สีโอ้ยสีแดงดีพอมาฮอดบ้านนะครับสีจืดนะครับสีจืดสีแทบสีออกเหลืองซีดๆไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องต้องให้ความสำคัญแล้วก็พิจารณาให้ดีนะครับว่าการไปเห็นโตงัวเลยเนี่ยมันสิดีบ่นะครับคันระยะทางบ่ไกลแฮงนะครับหรือว่าเฮาพอสิไปได้นะครับผมก็แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเขาไปเยี่ยมไปชมเบิ่งนะครับสิได้ไปสัมผัสด้วยตนเองก่อนนะครับขอเพิ่นมัดจำสัก500เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งหรือว่าคันเพิ่นเปิดบ่ต้องมัดจำมาเข้ามาเบิ่งหน้างานได้นะครับมาเบิ่งหน้าคอกผมได้เลยนะครับกับพ่อแม่พี่น้องก็ ไปเบิ่งนะครับเพื่อความสิบ่ผิดหวังนะครับในการซื้องัวโตเล็กโตหน่อยนะครับ ซุมื้อนี้นะครับโลกมันไปฮอดไสต่อไสนะครับ การ มุมกล้อง หรือว่าแสงมันอาจจะเฮ็ดให้ งัวนี่คลาดเคลื่อนไปจากตัวจริงนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำมาพิจารณานะครับคนใดสิซื้อมาเลี้ยงนะครับคนใดสิ สั่งงัวออนไลน์นะครับก็มีอยู่3ประเด็นหลักๆครับที่บ่าวรุทธชวนมาคุยมื้อนี้นะครับก็1ล่ะครับ เรื่องการโกงเงินประกันนะครับคันเห็นงัวถูกๆนะครับงัวถูกแฮงนะครับ แม่ลูกนี่ราคาน่าจะเกือบแสนก็ได้นะครับแต่ว่าเขาโพสต์ลง65,000หรือ6ประมาณราคาสิอยู่ประมาณนี้แหละครับมันสิเป็นราคาน่าสนใจนะครับแล้วก็เอิ้นเอาเงินประกันหลายๆนี่ให้พ่อแม่พี่น้องระวังให้ดีครับ นะครับข้อ2นะครับเรื่องการประกันท้องนะครับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ สัญญาซื้อขายนะครับในการซื้อขายงัวซุมื้อนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นครับแล้วก็เพราะว่าเฮาสิงัดออกมาคุยกันได้ยามงัวมีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องที่3นะครับไส้สีนะครับบ่ตรงตามรูปนะครับอันนี้ก็ฝากให้ดีนะครับเพราะว่า เครื่องเทคโนโลยีซุมื้อนี้นะครับมันก็ค่อนข้างไปได้ไกลนะครับหรือว่ามุมกล้องมุมแสงนะครับเฮาก็ต้องพิจารณากันให้ดีนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็มีเรื่องมาฝากมาคุยส่ำนี้นะครับก็ขอลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ